ปวิอาญา มาตรา สองร้อยยี่สิบเอ็ด ย่อตัวบท คดีห้ามฎีกาไว้โดยมาตรา สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเก้า และ สองร้อยยี่สิบ ถ้าผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาหรือลงชื่อในคำพิพากษาหรือทำความเห็นแย้งในศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์เห็นว่าข้อความที่ตัดสินนั้นเป็นปัญหาสำคัญอันควรสู่ศาลสูงสุดและอนุญาตให้ฎีกาหรืออัยการสูงสุดลงลายมือชื่อรับรองในฎีกาว่ามีเหตุอันควรที่ศาลสูงสุดจะได้วินิจฉัยให้รับฎีกา ฎีกาสำคัญ ศาลชั้นต้นตรวจคำฟ้องแล้วเห็นว่าความผิดเกิดขึ้นในเขตอำนาจของศาลจังหวัดตรังและอยู่ในวิสัยที่โจทก์จะฟ้องจำเลยทั้งสามต่อศาลจังหวัดตรังได้ ที่ไม่ปรากฏว่าการชำระคดีที่ศาลชั้นต้นจะสะดวกกว่าจึงมีคำสั่งไม่ประทับรับฟ้องศาลอุทธรณ์ภาคแปดพิพากษายืนผลเท่ากับศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาคแปดพิพากษายกฟ้องโจทก์จึงฎีกาไม่ได้ทั้งในปัญหาข้อเท็จจริงและปัญหาข้อกฎหมายตามปวิอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบ ศาลชั้นต้นตรวจคำฟ้องของโจทก์แล้วมีคำสั่งให้ยกฟ้องและศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายืนผลเท่ากับศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายกฟ้องโจทก์โจทก์จึงฎีกาไม่ได้ทั้งในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแม้ว่าคดีนี้จะเป็นการพิจารณาชั้นไต่สวนมูลฟ้องก็ตามเพราะต้องห้ามตามปวิอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบ โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบ เป็นกรณีที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษายกฟ้องในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด จึงต้องห้ามมิให้โจทก์ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบ ผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นจะอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้เฉพาะในคดีซึ่งต้องห้ามฎีกาตามมาตรา สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเก้า และ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นจะอนุญาตให้ฎีกาในคดีซึ่งต้องห้ามฎีกาตามมาตรา สองร้อยสิบเก้า ตรีไม่ได้ ผู้พิพากษาที่ผู้ฎีกายื่นคำร้องขอให้คำสั่งอนุญาตให้ฎีกาเท่านั้นที่จะมีคำสั่งอนุญาตให้ฎีกาได้หากผู้พิพากษาคนอื่นที่มิได้ระบุไว้ในคำร้องมีคำสั่งอนุญาตให้ฎีกาก็หามีผลตามมาตรา สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่การรับรองให้ฎีกาหรือไม่เป็นดุลพินิจเฉพาะตัวของผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาคดีว่าจะอนุญาตให้ฎีกาหรือไม่และจะอุทธรณ์คำสั่งที่ไม่อนุญาตนั้นไม่ได้